มีลูกค้าซื้อ mix ไปนะ วิธีการต่อต่อไง ลูกค้าเปิดกล่องมาเลยนะ อย่างเงี้ยสายที่อยู่ในกล่องก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวตัวนี้เขาเรียกตัวเมีย สายที่อยู่ในกล่องมันจะเป็นหัว mono สองข้างเออข้างหนึ่งจะเป็นหัว mono ข้างจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะ ถ้าลูกค้าไปใช้กับ pre ก็ลูกค้าก็เสียบได้เลย เสียบเข้าไว้ข้างหลังเนี่ย เสียบเข้าไปได้เลย ถ้าลูกค้าลูกค้ามีลูกค้าไปใช้กับ cross ลูกค้าต้องบอกแอดมินว่า สายสายที่ใช้กับ cross เนี่ย มันจะต้องเป็นหัวตัวผู้ตัวเมียอย่างนี้นะ ตัวเมียมาเสียบข้างหลังที่ cross ตัวผู้จะไปเสียบที่ที่ mix อันนี้อันนี้จากตัวนี้จะเป็นสายที่อยู่ในกล่องเหมือนกัน ข้างนี้ก็จะเป็น mono ก็เรียกว่าสายสองออกหนึ่งลูกค้าก็ไปใช้กับ โทรศัพท์ก็ได้ mix ก็ได้ใช้โทรศัพท์ได้โน้ตบุ๊กได้ แล้วก็ทีวีก็ได้นะ ลูกค้าเป็นหัวเดียวกัน mix ตัวนี้จะเป็น mix หกช่องนะลูกค้านะ อันนี้ก็จากอะแดปเตอร์นะ ลูกค้าเสียบผิดไม่ได้หรอก เสียบผิดมันก็ไม่เข้านะ ต้องเสียบอย่างนี้ เอาแบนๆอ่ะแบนๆอ่ะแบนๆไว้ข้างบน เสียบให้ดังกึกเลยนะ อันนี้สวิตช์ปิดเปิดนะ สวิตช์ปิดเปิด เปิดไฟก็จะขึ้นนะ ไฟขึ้นปั๊บ ลูกค้าก็เอาสาย สายที่อยู่ในกล่องอ่ะ ที่อยู่ในกล่องให้ไปเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะ เอ็กซ์ แอล อาร์ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป แล้วลูกค้าก็ดูตามเลยนะ แอล อาร์ แอล อาร์ ลูกค้าก็มาเข้าที่ข้างหลัง pre ข้างหลัง pre นะก็จะมี R L นะลูกค้าก็เสียบไปตามตามตัวหนังสือเลยนะ เสียบดังๆกึกเลยนะ ตอนนี้สัญญาณจาก mix มาเข้า pre จาก pre จะมาเข้า power ก็ดูลูกค้าดู sub sub มาเข้าเบส sub เข้าเบสกลางนะกลางลงเนี่ยมาเข้ากลางกลางแหลม อันนี้ก็จะได้จะได้สายสัญญาณครบแล้วสายสัญญาณจาก mix มาเข้า pre จาก pre มาเข้า power power ไปเข้าลำโพง สีแดงนี่จะไปเข้าเบส สีแดงนะหัวสีแดงเฮียต้อยจะเอาไปเข้าตู้เบสนะตู้ sub ซ้ายมือเสียงกลาง สีเหลืองเฮียต้อยจะไปเข้าเสียงกลาง อันนี้ก็จะได้สัญญาณแล้ว แล้วลูกค้าอย่าลืมที่ power นะ power ต้องไปที่สเตอริโอสไลด์ทั้งหมดเนี่ยลูกค้าเอาลงมาก่อน เอาลงมาก่อนนะตอนนี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธเข้าไป เปิดเปิดลูกค้าต้องกดต้องเปิดเปิดตัวนี้ก่อนนะ เปิดที่สไลด์ก่อนสไลด์ซ้ายฝาสไลด์ตัวนี้ gain ตัวนี้เอาไว้ที่ศูนย์เลย เออลูกค้าต้องไปเกิดเปิดที่ power ก่อนฮะ เปิด power เปิด pre ก่อน ก็ไว้ pre ก็ไว้ที่ตรงกลางให้หมดเลยฮะ เอาไว้ตรงกลาง ปุ่มนี้ลูกค้าก็เปิดไว้แล้ว เอาไว้ที่ตรงกลางก่อน ข้างหนึ่งทำเบส ข้างหนึ่งทำกลางนะ กลางกลางปั๊บ ลูกค้าก็มา เปิดเพลง ลูกค้าต้องเปิดสไลด์สไลด์ที่ volume อ่ะ ให้หมดเลย ไม่รู้เปิดอะไรวะเปิดที่ gain ตัวนี้นะ gain นี้ไว้ตรงกลางเลยฮะ เอาไว้ตรงกลางเลยนะ เบสกลางแหลมนะ อันนี้เป็นเบส สีขาวสามจุดนี้เป็นเบสนะ ลูกค้าถ้านึกอะไรไม่ออกก็เอาไว้ที่ตรงกลางก่อนตัวนี้เป็นกลางฮะ เบสกลางแหลมลูกค้าแต่งฮะเอาไว้ที่ตรงกลางก่อนนะ gain นี่อย่าลืมนะเมื่อกี้เฮียต้อยก็ลืมไปเปิด gain ไว้ตรงกลาง นะเบสกลางแหลมถ้าลูกค้าชอบกลางมากลูกค้าก็เพิ่มกลาง นะ ถ้าลูกค้าชอบแหลมมากแล้วก็เพิ่มแหลม เบสมากลูกค้าเพิ่มเบสนะ นะเบสกลางแหลมตัวสีเขียวนี่อะไรเอ่ยสีเขียวเราไม่ใช้เป็นเอฟเฟกต์ฮะเอฟเฟกต์ของพวกงานมอนิเตอร์เขาใช้กันเราไม่ได้ใช้เราปิดไว้ก็อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ของเสียงของไมค์เปิดเพลงก็คงไม่ได้ใช้ อันนี้ slide effect นะ ตัวนี้จะเป็น slide effect effect ก็จะมีเก้าสิบเก้าเสียงลูกค้าหมุนหาได้เลยนะ หมุนหาได้เลยเก้าสิบเก้าเสียงนะก็ก็ ก็ดูเสียงไหน เสียงอะไรลูกค้าก็ล็อกเลยฮะล็อกไว้เลย นะ ล็อกเลยนะ แล้วก็นะ เดี๋ยวจะต้องจะลองไมค์ให้ลูกค้าฟัง แต่ gain นี่ต้องเอ่อเปิดไมค์เปิดเสียงลูกค้าเอ่อลูกค้าต้องเปิดไว้ที่ศูนย์เลยนะอันนี้ไว้ที่ตรงกลางเลยก็ได้อ่ะกันอ่าเอาไว้กลางให้หมดอันนี้เราไม่ได้ใช้ นะอันนี้เป็นเอฟเฟกต์ แต่ถ้าลูกค้าจะใช้สาย สายเสียบเข้าทีวี เสียบเสียบเข้าสายทีวีนะลูกค้าลูกค้าเสียบเข้าสายทีวีขายโน้ตบุ๊กสายโทรศัพท์ลูกค้าต้องกด กดปุ่มนี้ฮะ ปุ่มนี้ก็ สัญญาณก็จะมาอันนี้ปิดบลูทูธที่เครื่องนะเราก็จะไปเปิดสัญญาณที่ทีวี โทรศัพท์โน้ตบุ๊กลูกค้าต้องกดปุ่มนี้นะเราไม่ได้ใช้เราก็ จะลองไมค์ให้ลูกค้าดูนะ แล้วก็ปิดเสียงก่อนอันนี้ลองไมค์ไมค์นะไมค์ก็ลูกค้าไว้ที่เที่ยงก่อนเที่ยงแบบนี้ลูกค้าก็เสียบเข้าไป เช็ค test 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 เสียง test เสียง test เสียงอันนี้เบสนะเบสลูกค้าก็ใช้ไมค์อันนี้เป็น gain ฮะ gain เอาไว้ที่เที่ยงก่อนก็ได้ gain ไว้ที่ตรงกลางก่อนก็ได้นะ ก็จะเป็น gain ฮะเป็น gain test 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 เสียงเบสกลางแหลมนะถ้าใช้ไมค์ก็ไม่ต้องไปใช้เบสมากก็ได้นะอันนี้ก็ตัวทุกลายเหมือนกันหมดเลยนะทุกลายนี่ลูกค้าจำไม่เลยเหมือนกันหมดเลยนะก็ลูกค้าไม่ต้องงงเหมือนกันหมดเลยอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ลูกค้า gain เอฟเฟกต์ลูกค้าไปที่เที่ยงก็ได้นะทุกลายเหมือนกันหมดเลยอันนี้ balance ซ้ายขวา balance ปุ่ม balance ซ้ายขวาถ้าลูกค้าจะเร่งสไลด์เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ เช็ค effect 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 ถ้ามันแหลมแหลมหอนนะ อันนี้เฮียต้อยพูดต่อหน้าตู้นะ ถ้ามันหอนถ้ามันแหลมหอนปั๊บลูกค้าลด gain ลงฮะ ลด gain ลงหน่อยลด gain ลงหน่อยมันเสียงหอนก็จะไม่มีแล้ว เห็นไหมเสียงหอนก็จะหายไป ลูกค้าลด gain ออกลงลงสักนิดนึงเสียงหอนเสียงวีดวาดรบกวน มันก็จะหายไป gain ที่สำคัญนะ gain ตัวเนี้ย test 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 เสียง test test ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกถ้าลูกค้าจะเพิ่มแรงพลังปุ๊บลูกค้าก็เพิ่มที่ power ได้ฮะ test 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 ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ ลูกค้าก็เพิ่มที่ที่ power ได้ test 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 อันนี้ก็อยู่หน้าตู้นะ หน้าตู้ลูกค้าก็ลด gain ลงหน่อย เสียงวีดว่าก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะ นี่การการใช้ mix ก็เนี่ยประประมาณนี้เลยนะลูกค้าทุกลายเหมือนกันหมดเลยนะ ลูกค้าทุกลายใช้ได้เหมือนกันหมดเลย ถ้าลูกค้าชอบ เอ่อ ถ้าลูกค้าชอบชอบเสียงแรงๆ ลูกค้าต่อตรงก็ได้ ต่อตรงมาก็ได้ แล้วก็มาใช้กับโทรศัพท์มือถือนี่ก็ได้นะ ก็เสียบเข้าโทรศัพท์แล้วลูกค้าก็ ตั้งไว้ที่ gain เลยฮะ ตั้งไว้ที่ gain เลย ถ้าอันนี้ต่อตรงสัญญาณก็จะแรง อันนี้สัญญาณจะแรงลูกค้าก็เร่งไปทั้งคู่เลย เร่งไปทั้งคู่ได้เลยนะ ถ้าสัญญาณแรงมาก ลูกค้าก็ลด gain ลงได้ฮะ mix ตัวนี้เป็น mix หกช่องนะ mix หกช่อง ของของเฮียต้อยทำเอง ของแบรนด์นากาชินะ มีมอกด้วยนะ ของแบรนด์นากาชิก็จะต้องมีมอกทุกตัว เป็นกล่องเหล็กนะ ลูกค้าเป็นกล่องเหล็ก เชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด ยู เอส บี ได้ แล้วก็เป็นกล่องเหล็กใช้ไมค์ได้หนึ่งสองสามสี่ตัวเขาเรียก mix หกช่องนะเขาจะนับงี้หนึ่งสองสามสี่ห้า สามสี่ห้าหกช่องเขาจะนับเป็นเขาเรียก mix หกช่อง ไอ้ mix ตัวเนี้ยก็จะมีสายสัญญาณให้ลูกค้าไป จะมีพร้อมเลยนะ สายสัญญาณสองเส้น เป็นสายอย่างดี เป็นสายที่ทำเองที่มีมอก แล้วก็สายสามเมตร เป็นสายเสียบเข้าทีวี เสียบเข้าโน้ตบุ๊ก เสียบเข้าโทรศัพท์มือถือ ก็จะอยู่ในชุดนี้เลยนะ ทั้งพร้อมสาย สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ฟรีค่าขนส่ง เก็บเงินปลายทาง ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทาง รับประกันให้ลูกค้าด้วยหนึ่งปี เพราะว่า mix ตัวเนี้ยไอ้ไอ้ตัวก่อนๆเนี่ยมันจะมีสัญญาณอะไรที่ไม่ดีอ่ะเฮียต้อยแก้ไขหมดแล้ว เพื่อมาลงมาอยู่ใน mix ตัวนี้ตัวเดียวนะสายอะไรที่มัน สัญญาณที่ไม่ดีไม่ดีอ่ะเฮียต้อยแก้หมดแล้วนะ ก็มาอยู่ที่ mix ตัวนี้เลยลูกค้าเป็นของของของนากาชิเลยนะ